มาดูกันครับ และนี่ก็คือถังซานเทพอชูรา ตัวนี้มี rerun แล้ว มาดู skill กันปึ้ง เป็นไง ปึ้ง 2 ที ยังไม่ร่วง 3 ที โอ้โห อย่างตึงอ่ะ โอเค ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับถังซาน 3D ไม่ได้เข้ามานานประมาณ 4 เดือนเนาะสำหรับตัวผมเองนะครับ 4 เดือนนิดๆ โอเค มา เดี๋ยวเราจะมาดูตู้กาชาด้วยว่าตอนนี้มีตู้กาชาอะไรบ้าง แล้วก็มีตัวละครอะไรบ้างนะ อันนี้เป็น ID หลักของผมแหละ ก็มีถังซานอาชูล่าเนาะ แล้วก็มี จูชิงนะครับ
跟上我的速度，
ร่างเทพปะ
才有资格跟我探讨输赢。
นี่ แล้วก็จะมีปู่กระบี่ มีถังซาน
从这一刻开始，
เทพสมุทรด้วย แล้วก็เป็นเต้าหลิวใช่ไหมแล้วก็มีพี่เสือ
我荣耀荣耀我的出现
หมดยัง
是为了保护所有。
หมดแล้วประมาณนี้ อันนี้คือไม่มี6ปีก 6ปีกเป็นอีก ID หนึ่ง เป็นอีกเซิร์ฟหนึ่ง โอเค คือผู้เล่นเก่าที่กลับมาเล่นเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ หรือว่าไม่รู้ไต้หวันเขาปรับหรือยัง แต่ว่าจีนปรับมาตั้งนานแล้วนะ ก็คือเราจะได้ใบสุ่มน้อยลง นี่ ใบสุ่มตรงเนี้ยเราจะซื้อได้น้อยลงนะครับ ปกติเนี่ยมันจะซื้อได้แบบไม่จำกัดเนาะ แล้วก็ ตู้กาชาที่ผมไปแลกใบสุ่มเนี่ย คือหลักๆเลยมันต้องใช้เพชรอะ ปกติอะมันจะมีให้เราใช้ เราจะลองใบสุ่มตรงนี้ไว้ใช่ไหม เนี่ย ใบสุ่มชมพูไว้แลกใบสุ่มรีรัน แต่ว่ารอบเนี้ยคือแบบ มันเหมือนกับว่าเราต้องใช้เพชรมากขึ้นอะ แล้วก็มันแลกได้แค่ 5 ใบเอง มันจำกัด แล้วก็เราใช้ใบเนี้ย 10 ใบ ในการแลก เฮ้ย หรือว่าผมเอาใบนี้ไปแลกวะ แป๊บหนึ่งนะ ตอนแรกผมมีอยู่10 ใบ ไอใบสีเนี่ย งงเลย <chuckles>
今天。
อ๋อ ใช่เลย คือผมเหวอเอง อันเนี้ยคือมันเอาอันเนี้ยไปแลก แต่ผมหาที่แลกใบเนี้ย ปกติจะเอาใบชมพูไปแลกเป็นใบนี้ใช่ไหม เราหาที่แลกตรงไหนอะ แป๊บหนึ่ง ต้องอยู่ในร้านค้านั่นแหละ สำหรับตัวที่มาแลกของ ผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานอะ ปกติมันจะอยู่แถวๆเนี้ย อันนี้ โอ้ อันนี้มี6ปีกให้แลกด้วยเหรอ อันนี้เก็บแต้มอย่างเงี้ยไว้อะ ตัวนี้ก็มีแต้มแจกฟรีเหมือนกันว่าถ้าใครจะเติมเงินก็แลก6ปีกได้นะ แล้วก็มีกระดูกด้วย โอ้ ถือว่าเกมก็เปิดมานานแล้วเนาะ มันก็แบบตัวเก่าอะ เป็นเมตาเก่าอะ เขาก็แจกมา เอาไว้ให้เราแลก อันนี้เป็นเหรียญอันนี้ เอาไว้ลงกิจกรรม ไม่มีเว้ย <chuckles> เดี๋ยวลองดูกล่องตรงนี้ กล่องตรงนี้เป็นเติมเงินนะ เนี่ย ต้องใช้เพชรอย่างเดียวอะ ใช้เพชรในการที่มาซื้อตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ไม่มีให้แลกแล้วนะ เห็นปะ ปกติมันต้องแลกได้นะอันที่จริงนะแต่ว่า กำเลยแลกไม่ได้ อันนี้คือกุญแจอะไรไม่รู้อะได้ใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะ โอเค หาไม่เจอครับแลกไม่รู้ตรงไหนเหมือนกันกิจกรรมแบบโอ้โห เยอะมากนะแล้วก็คนที่เล่นใหม่อ่ะมันจะมีพวกกิจกรรมพวกเนี้ย มันจะมีโอกาสที่เราจะได้ตัวของตัวนี้ด้วย หัวอีห้าว แต่ก่อนมันจะเป็นตัวของ มันจะแล้วแต่บางรอบเนาะบางรอบก็เป็นตัวถังซานอะไรบ้างพวกเนี้ยแล้วแต่แล้วก็เราสามารถเลือก rate up ตรงนี้ได้ กิจกรรมแบบอย่างเยอะเลย อันนี้คือสุ่มกาชา มีอยู่6ใบก็สุ่ม6ใบเลยแหละตอนแรกผมรับตรงนี้ไปแล้วผมทำถึงดาวแดงแล้ว เป็นตัวที่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองเล่นก่อน เมื่อกี้เราทดลองสายของเราไปแล้วโอ้โหอันนี้คือใช้ตระกูล นี่เลยอะ สำนักถังอะ มีถังซาน โอ้ถังซานมันตีได้หลายรอบนะเดี๋ยวดูตะกี้ skill 1นะอันนี้ skill 2ถือว่าโอเคนะ ปึ้งมีถังซานถังเฉินแล้วก็ถังห้าวโอ้โห สายนี้เนาะ เดี๋ยวลองไปดูอีกสายหนึ่งบ้างว่าเป็นยังไง ไอตัวที่แบบ มันเท่ด้วยแล้วมันก็โกงด้วยอ่ะตัวเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นแบบตัว meta ปัจจุบันเนี้ยก็ยังน่าจะใช้กันอยู่เนาะไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนตัวไปใช้ตัวอื่นกันยังนะ มาเดี๋ยวลงมาดูสายที่2สายนี้น่าจะเป็นแมงป่องเนาะ โอ้โหอันนี้เป็นการ เปิดเขตแดนใช่ไหม ปึ้ง รู้สึกสายนี้มันจะแบบ มันจะทำ damage ต่อเนื่องอะแต่ว่ามันอาจจะเบาสักหน่อยนะมันจะไม่เหมือนสายที่แล้วเนาะสายที่แล้วมันจะเป็นแบบ skill อันนี้มันจะแรงเลย แต่ผมก็ไม่ได้แปล skill มานะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันสักเล็กน้อยเนาะเพราะว่าผมก็มีแล้วอะแล้วก็ อันนี้คืออะไร โอ้แหวนแล้วก็มี กระดูกใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมสุ่มเป็นตัวละครอะผมอยากได้ตัวละคร การันตีเท่าเดิมป่ะเนี่ยการันตี400 <laughs> เหมือนเดิมแล้วก็ตัวในตู้ก็มีโอ้มีตัวนี้แล้วเหรอ
几时无事放竹林。
นี่ครับ นี่ออกไปหน่อย ไอตัวเล็กนี่มันขึ้นมาทำไมเนี่ย แล้วก็เกมถังซาน 3D อ่ะมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะก็เปิดให้ลงทะเบียนแล้วสำหรับเซิร์ฟไต้หวัน เดี๋ยวรอเลยมันจะเป็นแบบ MMO อ่ะ น่าเล่นมากนะแล้วก็ มันจะแตกต่างจาก MMO ที่เปิดอยู่ปัจจุบันนะ ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นแบบให้เราบังคับ ตัวละครอะ มันจะมีตัวละครก็คือตัวละครหลักแบบว่า เหมือนกับพวก MC อะ เหมือนกับเกนชินอะพวกนั้นอะ มันจะเป็น MC หลักของเราใช่ไหม แล้วก็เวลาเราสุ่มได้ตัวละครที่มันเป็นตัวละครจากเมะถังซานอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาตัวแบบ Anning อย่างเงี้ยลงไปเล่นได้ เออ น่าสนใจไหม แล้วก็ค่ายเดียวกันเลยนะ ค่าย 37 เกมเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันเซิร์ฟเวอร์ ไทยเวียดนามก็เป็นของค่าย 37 เกมแล้วนะ มันไม่ได้เป็นฟันแท็บเหมือนเดิมแล้วนะ ก็ประมาณนี้เลย เอาตัวถังซานมารีวิว ถือว่าระบบอะ โอ้โห แบบพัฒนาไปไกลนะ ถ้าใครแบบว่า เฮ้ย อยากเล่นเกม MMO ที่แบบ การันตีได้เลยว่าตัวละครที่แบบสวยงาม ตามสไตล์อนิเมะอย่างเงี้ย แล้วก็ การันตีได้เลยว่ามันเปิดยาวๆแน่นอน ก็รอได้เลย ถามว่าทำไมผมถึงไม่เล่นไอ้ MMO อันนั้นนะ มันดูแบบ ผมไม่ค่อยชอบอะ เอาตรงๆ นะครับ ผมชอบแบบภาพอย่างเงี้ย ต้องรอดูนะครับสำหรับตัว ภาคใหม่ของถังซาน
凤
3D
蝶舞天上。
เอ้ย แจกน้องผีเสื้อด้วย น้องถังอูถง แล้วก็ไอ้น้องถังอูถงเนี่ยมันจะมีแบบ spoil ได้ไหมไม่ spoil ดีกว่า ในเมะอะผมยังไม่ได้ดูเลยแต่ผมเห็น spoil มา มันมีอีกร่างหนึ่งที่แบบ คมๆเข้มๆอะ แบบหน้าแบบอย่างดุเลย แล้วก็กิจกรรมมันก็มาเรื่อยๆนะไอ้พวกกิจกรรมแบบ ส่งการ์ดอะ ถ้าเรามีเพื่อนเล่นเซิร์ฟเดียวกันก็โอเคมันก็ส่งการ์ดได้หรือว่าถ้าข้ามเซิร์ฟก็น่าจะได้อยู่มั้ง แต่ว่ามันต้องมีกิจกรรมมาพร้อมๆกันเนาะบางทีถ้ากิจกรรมมันหมดไปแล้วอะก็ไม่สามารถส่งได้ ปกติเดี๋ยวผมเติมทุกวันเลยนะไอ้แพ็คเนี้ย บางทีก็เติมแพ็คนี้ เติมแล้วก็บางทีก็เติมแพ็คที่มันแบบ19 บาท19 บาททุกๆวันอะที่มันแบบมีตู้มาใช่ไหม ถือว่าเป็นเกมที่ผมเติมเยอะที่สุดแล้วแล้วก็เล่นนานที่สุดแล้วถ้าไม่นับในส่วนของตัว ROV ROV <laughs> กับเกม FIFA ไม่นับ2เกมนะผมเล่นเกมนี้นานสุดแล้ว โอเคก็อัปเดตประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมก็เล่นเอาตรงก็คือเล่นไม่เป็นแล้วแหละเพราะว่าระบบมันเยอะมากๆแล้ว เดี๋ยวพาไปดูตรงแผนที่ก่อนแล้วกันว่าตอนนี้มันมี อะไรเพิ่มขึ้นมามากมายขนาดไหนละ
一路向前。
patch ก็ยังเป็น patch ของเกาะเทพสมุทรอยู่นะ อนาคตน่าจะเป็น patch ของภาค2นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็ต้องมี patch ภาค2ด้วยเนาะโอ้อันนี้ก็คือ มันคือตีอะไรอะ ปกติมันจะเป็นตีกระดูกเนาะอันนี้น่าจะเป็น ก็ตีกระดูกเหมือนกันแหละแต่ว่ามันเป็นตัวที่มันเป็นจำกัดเนาะเสาร์อาทิตย์ อันนี้ก็เป็นโหมดที่เราเคยเห็นแล้ว มันจะมีโหมดที่ผมยังไม่เปิดด้วย อันนี้ก็คือ เหมือนเดิมเนาะอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นอันใหม่ ผมไม่เคยเห็นอันเนี้ย แล้วก็ arena สักหน่อยดีไหม arena อยู่ตรงไหน แบบเทพสมุทรก็คือ เกาะเทพไป มันจะอยู่ห่างกัน ห่างกันแบบห่างกันแบบห่างกันเลยอะ ถ้าเป็น map เก่ามันก็จะแบบไม่ค่อยห่างเนาะ แต่ว่า map นี้ก็อัพมานานแล้วแหละ มา เดี๋ยวเรามาดูอันดับหนึ่งว่าเขาใช้ตัวละครไหนกันบ้าง เวล 99 นะ โอ้โห ถังซานเทพสมุทร skin อย่างเฟี้ยวเลยอะ มีเชียนเต้าหลิว เฮ้ย มีตัวนี้ด้วยอะ สัตว์วิญญาณเหรอ น่ารักดีอะ แพนด้าตัวน้อย หู เฮ้ย วงแหวนเทพ ใช่ปะ โอ้โห ยังเถื่อนเลย แล้วก็ตัวนี้คือถังซานเทพสมุทร ใช่ไหม น่าจะใช่ เอ้ย ฮวกอี้ห้าวนี่ ตัวนี้ฮวกอี้ห้าว มีหนอน นี่ไง พี่หนอนไหม อันนี้อย่างน่ารักเลย นี่ฮวกอี้ห้าว แล้วก็ มาน้ำคนยังนี่อยู่ แล้วก็ เฮ้ย ตัวนี้ตัวอะไรอะ ถังซานเหรอ ฮวกอี้ห้าวนี่ มันเป็นตัวเนี้ย ดวงตา แล้วดวงตาก็มีติดเหมือนกันทุกคนเลยเนี่ย ตอนเนี้ย หลงหลงนี่ใช้ได้ยาวๆเลยนะ แต่ว่าเขาไม่ได้อัพนี่นะ น่าจะใช้ตัวอื่นแทนแล้ว ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้เป็นหญ้าเงินคามอะ เป็นผู้หญิง ถังหย่าเหรอ เอาเรื่องจัด อันนี้ไม่ใช่หลงหลงมั้งตัวนี้ ตัวนี้ต้องเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่ง หรือว่าหลงหลงเนี่ย สกินแบบแปลกแปลกมาก อันนี้เอาซื้อขา โอ้โห เอาซื้อขานี่ใช้กันแบบ ยาวนะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันสำหรับแฟนๆเกมถังซานเนาะ ก็ยังคิดถึงถังซานอยู่ แต่ว่าถ้าให้กลับมาเล่นผมก็คงเล่นไม่ไหวหรอก ไม่มีตังค์เติม <laughs> จะเล่นเป็นสายฟรีก็มันก็ไม่สนุกเนาะเกมเนี้ย มันก็เล่นได้ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนน่ะแหละ ถ้าเป็นสายฟรีนะ แต่ว่าถ้าสายเติมก็เล่นยาวๆเลย ถ้าใครมีงบประมาณในการเติมนะครับสำหรับเกมถังซาน เดี๋ยวเอาไว้รอถังซานภาคใหม่แล้วกัน เดี๋ยวเราก็มาเล่นกันเนาะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ